ธรรมะสวัสดีครับ กัลยาณมิตรที่เคารพทุกท่าน มาพบกันครับกับเรื่องราวของโหราศาสตร์ไทยมาตรฐาน วันนี้มาคุยกัน ใน EP ที่ 18 ครับ กับเรื่องของ ดวงประเกษตร กราบไหว้ครูบาอาจารย์ ตั้งแต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า บิดรมารดาครู อาจารี โหราคัมภีร์ สิทธิโชคชัยเทิน กราบท่านอาจารย์สิงโตสุริยาอารักษ์ เจ้าของผู้เรียบเรียงรวบรวม ตำราโหราศาสตร์ไทยมาตรฐาน นำขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อม ถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9ดวงประเกษตร เรียกว่าเป็นศัตรูหรือฝ่ายตรงข้ามกับดวงเกษตรครับ หรือเรียกว่าประเกษตรเป็นดาวที่ ไม่ให้คุณกับดวงชะตา มักแสดงผลตรงกันข้ามเป็นอุปสรรคขัดขวางดาวเกษตร โดยจะส่งผลหนักไปในทางอาภัพอับโชค เต็มไปด้วยอุปสรรคขัดขวางเสียก่อนเสมอ ตำแหน่งของดาวเคราะห์ขณะเป็นประเกษตรสังเกตเห็นว่าอยู่ตรงกันข้ามกับดวงเกษตรนั่นเองครับ มาดูตั้งแต่ดาวหนึ่งครับดวงอาทิตย์หรือว่าดาวอาทิตย์ เป็นประอยู่ในราศีกุม ทำให้รูปร่างขี้เหร่ไม่ได้สัดส่วน มีทรัพย์น้อย มิตรสหายเพื่อนฝูงมักจะเบียดเบียนมากกว่าที่จะให้คุณ ทำความดีกลับกลายเป็นชั่วมีที่อยู่ลดน้อยถอยลงลาภผลไม่ปรากฏ นี่คือดวงประเกษตรของ ดวงอาทิตย์หรือดาวอาทิตย์ มาดูสองดาวจันทร์ครับเป็นประอยู่ในราศีมังกร รูปร่างหาความสวยงามไม่ได้ ทรัพย์พอปานกลางครับ ชายนั้นชอบหาแต่คู่ครอง ว่าคู่ครองก็ไม่ถูกครับหากิ๊กดีกว่า ชอบหาเมียน้อยเก็บสะสมหลักฐานไม่มีครับพึ่งพา ลูกเมียภรรยาก็ไม่ได้ โดยต้องช่วยตัวเองตลอดครับ ที่ว่ามานั้นคือดวงประเกษตรของ ดาวจันทร์ มาดูดาวอังคารบ้างครับ ดาวอังคารนั้นเป็นประอยู่ราศีตุล และราศีพฤษภ อาภัพเรื่องญาติและมิตรสหาย จะอาศัยไหว้วานอะไรใครก็ไม่ได้ มีแต่ว่าเขาจะมารบกวนเราเท่านั้น มิหนำซ้ำครับ เขายังกลับจะเป็นศัตรูกับเราเสียอีก 4 ดาวพุธ ดาวประเกษตร ดาวพุธเป็นประอยู่ราศีธนูและก็ราศีมีนครับ อาภัพไม่สมหวังในเรื่องญาติมิตรสหายและภรรยา สามีลูกหลานพึ่งพาอาศัยไม่ได้ ยิ่งกว่านั้นก็อยู่รวมกันไม่ได้ด้วย อาจจะเป็นคนที่ไม่มีภรรยา สามีและบุตร ที่ว่ามานั้นก็เป็นดวงประเกษตรของดาวพุธ มาถึงหัวหน้าฝ่ายสุภเคราะห์ดวงใหญ่ นั่นคือดาวพฤหัส เป็นประอยู่ราศีมิถุนและราศีกัน มักจะไม่สมหวัง เกี่ยวกับที่พึ่ง ครูบาอาจารย์สั่งสอนไม่ได้ ขาดที่พึ่งพาอาศัย พึ่งผู้ใหญ่ก็ไม่ได้ ท่านบอกว่าดวงชะตาเช่นนี้ ถึงกับต้อง นอนวัดทีเดียวครับ นั่นคือ ประเกษตรของ ดาวพฤหัสบดีครับ ทีนี้มาถึง ดาวดวงที่6ศุกร์เป็นประ อยู่ราศีพิจิกและก็ราศีเมษ รูปร่างรูปทรงมักผิดแปลกจากคนธรรมดา นอกจากนั้นแล้วประสาทหูประสาทตาอาจผิดปกติ มีโรคประจำตัว อวัยวะไม่สมบูรณ์ และนั่นก็คือดวงประเกษตรของ ดาวศุกร์ครับ มาถึงหัวหน้าฝ่ายบาปประเคราะห์ 7 ดาวเสาร์เป็นประอยู่ราศีกรกฎ และราศีสิงห์ จะไม่สมหวังในเรื่องการคบเพื่อนฝูง มิตรสหายมากหลากหลาย แต่เมื่อเข้ามาหาเรา มักจะนำความเดือดร้อนมาให้เราทุกที ที่ว่ามานั้นก็เป็น ดวงประเกษตรของ ดาวเสาร์ครับ มาถึงดาว ราหูครับเป็นประ ราหูนั้น เป็นประอยู่ในราศีสิงห์ ทำให้ นิสัยใจคอ หยาบช้า กล้าแข็ง ไม่ค่อยจะซื่อตรงต่อมิตรสหาย นอกจากนั้นแล้วดวงตาอาจจะวิปริตกว่าธรรมดา มีลักษณะหงอยเหงาไม่สง่าผ่าเผย ขอพระอานุภาพคุณพระศรีรัตนตรัย สังฆโพธิสัตว์บารมีของหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด ได้โปรดคุ้มครองป้องภัย ให้ทุกท่านที่ ได้กรุณาเข้ามาเยี่ยมชมหรือมาศึกษาโหราศาสตร์ไทย รวมทั้งทุกท่านทุกคนในครอบครัว จงประสบแต่จตุรพิธพรชัยมงคล สมบูรณ์พูนผลและลาภยศสรรเสริญสุขปฏิภาณธนสารสมบัติ หวังสิ่งใดที่ชอบประกอบด้วยธรรมให้ท่านได้สิ่งเหล่านั้นตามมโนมัยปรารถนาจงทุกประการ ธรรมะสวัสดีครับ